สวัสดีนะครับเพื่อนๆ มาแล้วครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการเติมเปิดแพ็คในเกม FC ยี่สิบสี่ Ultimate Team อีก หนึ่ง สัปดาห์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งที่อาจจะมีการเปิดเป็นประวัติศาสตร์ของช่องได้เลยนะครับกับการพลิกกะโหลกตามล่าประธานเป้ คนเดียวที่เราอยากได้หวังว่าวันนี้จะได้เห็นกันนะ มีทั้ง ไอ ดี ของโยแล้วก็ของพี่อลงกรณ์กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วซองแพ็คใน store ในช่วงเทศกาลลีกเอิงทีเอจะมีซองหน้าเปิดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Epic Ligue เอิง Team of the Season Duo การันตีที่ซองหนึ่งกับเจ็ดแสน coin หรือ สี่พันห้าร้อย FIFA Point Team of the Season Ligue เอิง Duo การันตีนี้ สองพัน FIFA Point แพ็ค Foundation แปดสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อย Ligue เอิง Team of the Season Foundation Essential Double Pack ที่ขายได้ด้วยแล้วก็ Essential Ligue เอิง Team of the Season Pack วันนี้เปิดกันชุดใหญ่ยาวๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อยากนักเตะที่เราอยากได้กันไหม จริงๆ มันก็จะมีพวกพี่โดที่ on pack อยู่นะเวลานี้ด้วยนะคริสเตียโนโรนัลโดจัด เก้าสิบหก ซึ่งไม่มีขายตลาดสักใบเหมือนกัน ซึ่งถ้าขายก็ สิบห้า ล้านอีกแต่เก้าสิบหก จะอยู่เป็นคืนสุดท้ายและคลิปนี้ก็จะเป็นการตามล่าครั้งสุดท้ายถ้าไม่ได้เนี่ยก็อีกยาวๆเลย ก็ต้องไปลุ้นเปิดได้จากของรางวัลในแบบพวกแพ็กการันตี หรือช่วงเทศกาล Ultimate Team of the Season นี่อาจจะมาตอนอีก สองสาม อาทิตย์ข้างหน้านู้นเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้จัดเต็มแน่นอนถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ อย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ถึงสักร้อยไลค์หน่อยนะ เทศกาลลีกเอิง Team of the Season มาแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ลุยเปิดกันเลยก็จะเริ่มจากซองถูกๆมาก่อนนะครับ ที่ Essential Ligue เอิง Team of the Season ใครเอ่ย มาแล้วตัวแรก สองตัว แป้งขายได้หมดเลยด้วย Let's go วู้โอ้สามตัวไปเลย สุดยอดหูอย่างนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ถ้าเติมมาสักห้าร้อย FIFA Point แล้วได้สามตัวแบบเนี้ยยังแจม ดีจริงๆ ก็น่าจะได้สักห้าหกถ้าถ้าตีสักตัวละสามหมื่นก็เก้าหมื่นแล้วนะเมื่อกี้ เออ ดีมากเลยนะครับ อันต่อไปที่ Essential League เออเหมือนเดิม ห้าร้อย FIFA Point ตัวอ่ามันไปออกซองเมื่อกี้หมดแล้วไง ซองนี้ก็เลยไม่เหลือแล้ว เมื่อกี้ออกไปซะเยอะ มึงไม่แบ่งๆมาออกมั้งวะฮะเพื่อน แต่ก็ยังได้ rate สูงไปขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แปดสิบเก้า ตอนนี้ก็ตัวละประมาณเกือบ สองหมื่น เลยนะครับ เวลาได้มาแบบเมื่อกี้นะ มีโอบาตัว loan ตรงนี้ด้วยนะ ในแพ็คนี้ก็ได้ตัว loan ด้วยใครได้มาก็เก็บเอาไว้เอาไป test แบบ FUT Champ หรือจะเอาไปเล่นโหมดครับสำหรับตัวที่ใส่ของ เก้าสิบ ก็ได้นะครับลีกเอิง Team of the Season Foundation Pack กันเลยละกันนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คแปดสิบเจ็ดคูณสิบนะ ซึ่งค่อนข้างน่าเปิดมากๆเลยนะ อันนี้มีตัว loan ด้วยนะครับ มี สิบ ตัวการ์ดในซองจะน้อย แต่ว่าการตี rate ค่อนข้างสูง ผมว่ายังไงนี้ก็ต้องมีสีฟ้านะ ใช่อ่าอะไรอ่ะ what <laughs> นี่คืออะไรเนี่ย What Davis มึงมาทำอะไรที่นี่เนี่ยนี่ rate สูงเห็นไหม fodder เน้นๆเลยนะครับเดวิสอีกแล้ว ก็การ์ดมิกก็ยังอยู่นะครับ ก็จะไม่ได้เจอแต่ลีกเอิงเดียวรวมถึงลีกเอิงหญิงด้วย ซึ่งไอตัวที่ออกตอนต้นน่ะเป็นตัวกองหน้าจากลีกเอิงหญิงนะ ถึงแม้รูปจะดูเหมือนผู้ชายก็เถอะ ที่แรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมาเห็นที่หลังซ้ำไปอีกนะครับลีกเอิง Team of the Season Foundation เอ้ยไม่ ทำไมวะเพื่อน เป็นแฮร์รี่เคนนะครับ แต่ถ้าความรู้สึกเดียวกันนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าออกตัวทองอ่ะ แล้วออกตัวทอง stat เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกก็เดียวกันนะจริงๆอ่ะไปถึงว่า ที เอส stat เก้าสิบอ่ะ แต่มันก็ไม่ควรเป็นอย่างนี้เพราะเพื่อน ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเอาพวกแพ็คที่เป็น promo ให้ครบก่อนนะ กับแพ็คลีกเอิง Team of the Season Duo การันตี อันนี้จะเป็นแพ็คแปดสิบสี่คูณสามสิบ นะ มีการ์ดประมาณ สามสิบ ใบเลย แล้วก็ได้ rate ค่อนข้างสูง โอกาสออกนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับซองนี้ เพราะว่ามันเป็นการันตี และการันตีว่าจะเป็นการ์ดลีกเอิง ที เอส สอง ใบด้วย อาจจะได้มากกว่านี้ ถ้าเกิดเราเปิดได้ ถ้าเราถ้าเราดวงดีนะ เราอาจจะออกมากกว่า สอง ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ สองพัน FIFA Point เลยนะ เพื่อนๆ ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะ ที่จะได้เล่นการ์ดเป้ที่อยู่ในชุดปารีสนะครับ ดันเต้เหรอ สตาร์ทที่ เก้าสิบ อย่างนี้ก็ลุ้นเหนื่อยอยู่นะ รีเมลู เก้าสิบสาม ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ แต่ rate สูงเฉยๆ มันก็คงไม่มีตัวดีกว่า เก้าสิบสาม เลยไหม ถ้าดีกว่ามันก็ต้องออกมาข้างหน้าถูกปะ เออเชอร์กี้ เออ ให้มันได้อย่างนี้ ค่อยสนุกขึ้นมาหน่อย หกแสนก็กว่าเลยนะเนี่ยตัวนี้ Mister Five Star Five Star กองกลางตัวรุกจากโอลิมปิกลียง เออ นี่ผมอุตส่าห์พูดอยู่ว่ามันไม่น่ามีตัวดีกว่า สรุปว่าถ้ามึงพลิกเป็นตัวเนี้ยเราได้กรี๊ดไปตั้งแต่ข้างหน้าแล้ว แจมครับตัวนี้เก่งมาก ห้าห้า มี trickster technical ส่งมารู้ช่อง ซึ่งสอง trait นี้เป็น trait ที่ดีของกลางรุกมากๆเลยนะ จ่ายดีด้วยนะครับจะได้ถ้ามี finesse shot ทองอีกอันหนึ่งนะ ผมบอกเลยว่ากอแน่นอน มันจะนักตัวมันจะคล้ายๆกับฮาจี้อ่ะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าอาจจะเป็นสายแบบไม่ได้ยิง finesse shot เฉยๆ แต่ stat โหดมากเลยดูดิ เดือดตัวนี้หกแสนกว่านะ ข้างหลังมีอะไรอีกไหม โอเค ก็จะเป็นพวกตัวทองนะครับเพื่อนๆ เยี่ยมเลย ไปต่อนะครับเพื่อนๆ ที่ซองเดิมเลยนะสำหรับลีกเอิง Team of the Season Duo การันตี อันที่สองเมื่อกี้เป็นดันเต้มีเชอร์กี้ออกมาในซองนี้เลยนะ ไหนขอโจนาธานดาวิดได้ไหม ตัวที่ใส่แว่นปีที่แล้วสุดเท่แล้ว ดาวิด อ่าไหนมึงบอกว่าสองตัวไงเพื่อน แล้วทำไมมึงถึงเอาไอเชี่ยนี่ออกมาข้างหน้าวะ อี เอ กูถามมึงหน่อยเถอะ นี่มันเป็น Ligue หนึ่งตัวไหน มันไม่เคยเล่นให้ Ligue หนึ่งหรอกเพื่อน ตัวนี้ใช่ แปลว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งแม้ว่ามีอีกตัวหนึ่งอาจจะ stat น้อยกว่า เก้าสิบเอ็ด หรือเปล่า สองตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ย Ligue หนึ่งสองตัวจริง แล้วก็อันนี้ออกมาอีกสามไม่อันนี้ไม่ดี โอ้ยดันเต้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ งั้นเราเอา แปดสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อย อันหนึ่งแล้วก็ไปปิดอันนู้นเนาะโอเคครับไป แปดสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อย let's go โอ้โห แปดสิบเอ็ดคูณหนึ่งร้อย มาเป็นสีทอง งั้นอันสุดท้ายนี่ควรต้องปิดให้สวยๆแล้วนะ ทิ้งทวน ไอ ดี ของโยนะครับ กับแพ็ค Epic League One Team of the Season Duo Guarantee นะครับ จริงๆผมมันไม่ค่อยมีถ้วยมากด ถ้วยบอลโลกผมก็ยังไม่มีแต่มีเพื่อนๆบอกว่าเขาจะเอามอลลี่มากดพอดีผมมีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอามากดซองนี้ให้มีอยู่สามตัวนะครับหนึ่งนะ ไหนมันจะดีจริงหรือเปล่าเนี่ยกับตุ๊กตาตัวละเกือบห้าร้อยเนี่ยนี่ ไหนตัวนี้มือทองหรือเปล่าปกติไม่เคยเอามากดเลยนะเนี่ยอยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยมากดการ์ดเลยนะ อ่ะ let's go เพื่อนไม่เอาตัวนี้ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยมึงโอเคปะเนี่ย โอ้โหสี่พันห้ามา สี่พันห้าไม่ มาคุณย้อนมา อ้าวเย้ yes มึงมาดิเอีย ตัวที่สองเฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย อู้มอลลี่ เดือดตัวนี้แพงกว่าตัวแรกอีก ตูรามจากนีสตัวนี้คือมาซ่อนหลังหมดเลยอ่ะแปลว่าถ้า week เนี้ยเพื่อนๆเปิดข้างหน้าเบิ้ลมาไม่ดีอ่ะข้างหลังได้ลุ้น moment ตัวเดือดอยู่นะซึ่งตัว moment เดือดๆอ่ะมันมีแค่มาควินยอสเชอร์กี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยณเวลานี้ไม่มีขายสักใบเลยนะครับถือว่าเป็นกองกลางตัวรับตัวหนึ่งที่โหดที่สุดในเกมนะเวลานี้เลยนะเพราะมาแบบ weak foot เยอะด้วยนะครับ weak foot ห้าดาว high high สูงหกสี่มันก็จะเหมือนวิเอล่าเลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเถื่อนเก้าสิบหกช่อง เดือดมากถึงมากที่สุดสุดยอดโอ้โหข้างหลังมีอีกสี่ตัวเท่ากับว่าเราออกการ์ด ที เอส ในซองนี้ แปดตัวเข้าไปเลยนะครับ เออทีแรกกำลังจะบอกว่าไม่คุ้มนะ พอตัวนี้ออกมาคือรอดเลย อี พี นี้ happy นะครับสำหรับ ไอ ดี ของโยสุดยอด ไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาอยู่ใน ไอ ดี ของพี่อลงกรณ์แล้วนะ ไม่แน่ใจว่าจะมีซองเยอะเท่ากับ ไอ ดี ของโยไหมเพราะว่าเมื่อวานนะผมได้มาเปิดไปรอบนึงแล้วของ ไอ ดี พี่อลงกรณ์นะครับไอซองเล็กๆอ่ะมันดันไม่มีไอพวก foundation อะไรพวกนี้พอดีเปิดไปเมื่อวานแล้ว แต่ว่าของวันนี้ที่มีแน่ๆของพี่อลงกรณ์เนี่ยน่าจะมีอันนี้สองซองดูโอการันตีอันนี้ก็ เก้าพัน แล้วใช่ไหมแล้วก็เอานี่อีกสองซองก็อีก สี่พัน FIFA Point แล้วกันก็จะรวมๆประมาณ หมื่นสามพัน ผมว่าน่าจะได้อยู่ แบบหนักๆ เจ็บๆ ไปเลยนะครับอ่า let's go Ligue 1 Team of the Season Duo Guarantee ขอรางวัลใหญ่ได้ไหมสถิติสูงสุดตอนนี้เราได้ตูรามกับ เชอร์กี้ เออ let's go ซองแรก เอ็มบัปเป้ มา ฝรั่งเศสมา มันโทรผม อ่าตอนนามึงอีกแก ทุกทีเลยนะครับ rate สูงมาก เก้าสิบสาม เปิดหัวเราก็ลุ้นรางวัลใหญ่ไงเราเห็น เก้าสิบสาม อยู่หัวเราก็ลุ้นใหญ่ๆ แต่ไม่มี นะครับเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวอลเกอร์ปีเตอร์นะถ้ามันออกเดมเบเล่แบบสตาร์ทหัวมันมาเดมเบเล่นี่กรีดกันชุดใหญ่เลยแหละผมบอกเลย แต่มันไม่ใช่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอามอลลี่มากดต่อนะ เมื่อกี้ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ในซองที่สองเดี๋ยวเอาตัวที่เป็นตัวหนามๆตัวใสอันนี้แล้วกัน เออเดี๋ยวดีได้เรื่องไหมอ่ะเอาหัวหนามกดไปเลย let's go มา รอบนี้ปารีสจะเพื่อนไหม อีกแล้ว ไอ้ กูถามจริง อย่างนี้ไม่มี <laughs> อย่างนี้ไม่มีเลยครับ รู้เลย โอ้โห หนักมาก ทำร้ายจิตใจกันสุดๆนะครับ โอ้โห ตายแล้วสองซองแรกพี่อลงกรณ์ดูท่าทางเหมือนจะไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย อ่าทำไมมันต้องเป็นตัวเดิมด้วยวะ คืออันเนี้ยมันมาเป็นคู่ใหม่เพื่อนๆในคลิปก่อนถ้าใครจำวัตกินอลิซอนได้ รอบนี้มันเปลี่ยนใหม่จากวัตกินกลายเป็นไอปีกขวาเชี่ยนั่นซึ่งผมไม่อยากจดจำชื่อมันหรอกนะเดลอะไรนั่นแหละแต่ก็โดนนาคงไม่มีแล้วมั้ง ผมว่ามันน่าจะหมดแล้วนะ มันน่าจะไม่มาออกในซองนี้แหละ เพราะมันออกไปเยอะแล้ว กับซอง Epic League One Team of the Season Duo Guarantee ซองที่ตึงที่สุดในเกมมาตอนนี้ ถ้าจะใช้ coin เปิดเนี่ยเจ็ดแสน coin นะครับเพื่อนๆเจ็ดแสน coin อ่ะ คือเอาเงินไปซื้อตัวดีๆได้เลย ถ้าจะเอาเงินมาเปิดอ่ะ งั้นผมอาจจะไม่ขอแบบโลมาก็ได้ ถ้าผมขอเปเป้อะไรพวกนี้ไม่มา ผมขอโจนาธานดาวิดได้ไหม ผมพูดแค่นั้นแหละ ผมขอโจนาธานดาวิดได้ไหม อี เอ อ่า มอลลี่ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้ออกแรงมากด <laughs> เออมึงมาเถอะ มา อี เอ มา มาแล้ว let's go เปิดหัวที่เก้าสิบสองนี่เรามอง rate ตัวต้นแล้วนะเนี่ยทุกวันนี้ อ้าว เย้มึงเพื่อนดิ เย้ ก็แค่นั้นแหละ ที่เราทำกันตลอดเนี่ยเพื่อสิ่งนี้แหละในที่สุดพี่อลงกรณ์ก็ได้ตัวดีๆสักที เดือดข้างในยังลุ้นได้อีกหรือเปล่า โอ้ What is this ช็อกอยู่ผมยังช็อกไม่หายเนี่ย ดีจริงๆตายแล้วรางวัลใหญ่ออก เออให้มันได้อย่างนี้ขอบคุณจริงๆอุสมานเดมเบเล่ตัวนี้น่าจะเป็นปีกขวาที่เก่งที่สุดในเกมตัวหนึ่งนะตอนนี้เลยนะครับราคาที่เจ็ดล้านน่ะ คือ คุ้มไปเลยอ่ะวันนี้หนึ่งหมื่นกว่า FIFA Point อ่ะคุ้มไปเลยถ้าออกตัวนี้มาตัวหนึ่งถือว่าเป็นตัวที่แพงและมากที่สุดรองจากไอเป้เลยนะครับโหเดือดมากเดือดจริงๆมีอยู่จริง อยู่ในซองนี้นี่เองเราก็หาตั้งนานโถอยู่นี่นี่เองสุดยอดได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเลยนะตัวนี้ skill ห้า weak ห้ากด skill ไว้ทุกท่าในเกมมี trickster เงินด้วยปะมี trickster เงินให้กดกวนๆได้อีกนิดหนึ่งด้วยมี rapid มี finesse shot ปั่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนสามารถปั่นเวอร์ๆนอกกรอบได้เลยเพราะค่า shooting เยอะมาก shot power เก้าสิบเก้า long shot เก้าสิบสาม pace เก้าสิบเก้า dribbling เก้าสิบเจ็ด ตกค่า balance เอ จี นิดหน่อยเท่านั้นเองคือน้อยมากใส่ marksman ไปคือ boost มาแทบจะเก้าสิบเก้าทุกอย่างเลยทุกบรรทัดอะผมไปลองกดดูมาแล้วคือ stat แม่งเวอร์จริงโอเค เดมเบเล่มาแล้วขาดใครไหนเพื่อนๆช่วยบอกผมทีว่ามันยังเหลือใครอยู่ที่มันยังไม่ออกมาในวันนี้นะครับกับซองสุดท้าย วันนี้ happy แล้วครับเพื่อนๆวันนี้ happy จริงๆนะครับสำหรับการเปิดแพ็คคลิปวันนี้น่าจะเป็น อี พี หนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของช่องเลยนะเอาจริงออกตัวดีที่สุดตั้งแต่เปิดมาเลยนะเนี่ยตัวแปดล้านนี่ไม่เคยเปิดได้มาก่อนเลยเจ็ด เจ็ดล้านอะ จากซองใน store นะไม่เคยเลยครับเจ็ดล้านอะเออจริงไม่มีอะเคยดีสุดก็มีแบบเดบรอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เจ็ดล้านไงมันก็แบบสองล้านอะไรอย่างเงี้ยหรือซอนอย่างเงี้ยก็ล้านนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มัน เจ็ด เอ็ม เลยนะเว้ยเพื่อนๆทำงานดีก็ได้กดต่อไปอีกหนึ่งรอบ วันนี้มันรีบมาอยู่นะเอาหางกดแม่งเลยละกันจึ๊บบาย ต้องสุดท้าย let's go โกโลวินเหรอ กาโตโต้นะครับคนนี้เป็นตัวหล่อของไอเป้นะเพื่อนๆจากลีกหญิงจริงๆทำไมลีกหญิงผมเพิ่งเห็นเลยเนี่ยผมเหมือนผมไม่ค่อยเห็นลีกหญิงเท่าไหร่เลยกาโตโต้ตัวนี้น่าจะหกหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับตัวที่แพงคือชาบิงก้าเกโลแล้วก็ซากิน่าคาชาหลุยบาชาแล้วก็เลนนาร์ดพวกนั้นนะเออจริงๆอยากได้เลนนาร์ดบาชาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมในซอง บาโลเตลลี่ <laughs> ช็อตอยู่ช็อตอยู่กำลังลุ้นอยู่ว่ามีตัวดีๆหรือเปล่าไม่มีนะซองสุดท้ายหกตัว ตรงนี้ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังล่ะ อึ๊บ มีดอนเต้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หมดแล้ว โอเค happy ending นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะเพื่อนๆก็หวังว่าจะได้ดูการเปิดแพ็กกันแบบจัดเต็มนะ ของรางวัลใหญ่ออกอีก ไอ ดี พี่ลงกรเดี๋ยวให้ดูนะ สรุปของพี่ลงกรมีตัวอะไรบ้างนะครับ เปรี้ยงๆนะครับ ตัวเดียวเจ็บๆหนักๆเดมเบเล่โอ้โห ไอตัวกลางๆ ดาวงดาวิดที่ผมอยากอยากให้มาไม่ได้ ไม่ออกไอตัวดาวิดโอบาอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นดันมันออกรางวัลใหญ่แล้วแบบตัวเดียวคืออยู่เลยทีเดียว <laughs> แบบตึกๆนะครับ จริงๆก็จะไล่มาตั้งแต่ตรงนี้ไหมที่เราเปิดได้ดันเต้เป็นทาแลบเดเซอร์ดอนนาเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะครับอ่าล็อกโคก็คือแทบจะได้ทุกตัว แต่ถ้าเติมประมาณ สี่พัน ก็จะได้การ์ดเยอะแต่ว่าไอ้รางวัลใหญ่เนี่ยบางทีมันก็ออกมั่งไม่ออกมั่งนะ นี่ก็เปิดมาน่าจะเกิน สิบ ครั้งแล้วที่แบบเปิดประมาณราคาประมาณนี้เพิ่งจะออกดีๆครั้งแรกเองใจแบบแบบลั่นๆเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เติมเปิดได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆได้เอาการทำ เอส บี ซี หรือว่าจะเปิดลุ้นนะครับ หรือไม่ว่าถ้าใครไม่ได้เป็นสายเติมก็มีโอกาสลุ้นในซองปกติเหมือนเดิมนะ ถึงแม้จะมีคลิปเติมแบบนี้เพื่อนๆก็มีโอกาสเปิดได้จากซอง แปดสิบ พี พี มันก็ออกได้ หรือจะเป็นแบบสามคูณสิบต่างๆนานานะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆทำทีมแลกนักเตะใน เอส บี ซี อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยถ้าใครอยากจะมาลองลุ้นเสี่ยงดวงตรงแพ็คใน store ก็เป็น move ที่ค่อนข้างดีนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมลองไปจัดกันดูเนาะนะมันก็มีของรางวัลดิวิชั่นของรางวัล FUT Champ ของรางวัลหมดครับอีกบางทีบางคนก็ไม่ได้เติมก็มีตัวดีๆออกก็มีเหมือนกันยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันให้ได้ตัวดีๆเติมแจมตัวที่อยากได้กันเลยนะในช่วงเทศกาล Ligue หนึ่ง Team of the Season นะครับเพื่อนๆยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันกด sub ให้ผมหน่อยนะเส้นทาง สามหมื่น sub เนี่ยช่วงนี้ยอด sub ไม่ค่อยขึ้นเลยยอดวิวก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันเมนต์กันหน่อยนะครับใครไม่กด sub ก็ฝากกดกันหน่อยนะอยากไปถึง สามหมื่น sub เนี่ยไม่รู้ว่าปีใหม่นี้จะไปทันหรือเปล่าสงสัยอาจจะไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยนี่ก็เข้าสู่เดือนพฤษภานะเหลืออีกประมาณสัก หกเจ็ด เดือนน่ะจะได้ไหมอีกประมาณสัก เก้าพัน กว่า sub ไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเลยเจอที่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ